เห่าทำไมคะลูก ไม่เห่านะเบิ้ม เบิ้มไม่เห่าลูก วันนี้วันที่ 25 นะ ลาวพัฒนา ยาก เหนื่อยแล้วล่ะ พอรู้ตัวว่า โอ๊ย วันนี้มีลาวพัฒนาเหมือนเหนื่อยอะ เหมือนเหนื่อยอะ จริง มันไม่สนุกเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ลาวมันออกบ้าๆ เหมือนเหนื่อยอะ นี่เรื่องจริง ฮานอยยังพอได้สนุกบ้าง ลาวนี่ตั้งแต่มาออกจันทร์พุธศุกร์เนี่ยเหมือนเหนื่อยอะ แต่ได้ข่าวมานะ ไม่รู้จริงหรือเปล่า ไม่กล้าพูดกลัวโดนรวบ เกี่ยวกับหวยลาวนี่แหละ นะคะ อ่ะ วันนี้วันที่ 25 ได้ข่าวมา ได้ข่าวจากในมา แต่พูดไม่ได้นะ เกี่ยวกับเรื่องหวยลาวนี่แหละ เรื่องการออกผลนี่แหละ อ่ะ นอยลาวค่ะ 4 นอยปกติลาวพัฒนา นะคะ 4 ค่ะ วันนี้ชอบ 4 มาก ใครแคปแล้วกดเลข 4 เดี๋ยวไปต่อที่ตัวเจาะนะคะ จริงตั้งแต่ลาวมันมาออกแล้วรู้สึกว่าเหนื่อยอะ เหนื่อยกับลาว เหนื่อยเวอร์ว่าเหนื่อยวัง ขออ่านแป๊บหนึ่ง เลขล็อกเหมือนไทยหรือเปล่าคะ พอคนถูกเยอะ ไม่ อันนี้ไม่ทราบค่ะ พูดไม่ได้อ่ะ พูดไม่ได้ มันเป็นลึก มันเป็นเบื้องลึก ลึกจริงๆ มันเป็นเรื่องลึกจริงๆ พูดไม่ได้ พูดไม่ได้ 4 ค่ะ เจ๊สวยมากวันงานกฐินสวยไหม เออ ต้องสวยเท่านั้น 4 ค่ะ พอบอกลาวพัฒนาเหนื่อยเหนื่อยเหลือเกิน มันเล่นไม่ถูกแล้วมันก็เหนื่อยแหละ อย่างว่า ฮั่งเส็งออก 20310 วันนี้หุ้นก็บ้าบอๆ ออกอะไรก็ไม่รู้ เออ นิเคบ่ายฟัน 1 ออก 4144 เอาเหอะ ใครถูกเลิศ แต่ฉันฟัน 1 ก็ยังไม่ค่อยเลิศเท่าไหร่ วันนี้หุ้นมาบ้าๆ บอๆ อ่ะ นอยชุดเดียวก็พอค่ะลูกอันนี้หนูปรับสูตรใหม่แล้วนะ สวัสดี 6,200 ท่านค่ะหนูปรับสูตรใหม่แล้วนะ หนูคิดว่าหลายๆคนอาจจะชอบแบบนี้ แต่ไม่รู้ว่าชอบไหมถ้าใครชอบบอกด้วยนะเป็นสูตรใหม่ เป็นรูปแบบใหม่ ถ้าชอบบอกด้วยนะ ถ้าไม่ชอบบอกได้เลย อ่ะ ชอบไหมคะมันไม่ชัดเนาะ อันนี้นอยค่ะ อ่ะใครชอบบอกชอบบอกแม่หนูชอบแบบเนี้ย มันเลิศดีชอบไหมแบบเนี้ยชอบไหมฮานอยค่ะ ฮานอย ชอบไหมคะ ถ้าชอบบอกชอบเน้นที่นอยปกติค่ะหุ้นพังมากโอ้นี่หุ้นแย่มากเลยอ่ะ ชอบไหมถ้าชอบบอกชอบไม่ชอบบอกไม่ชอบเอาตรงๆขอคนตรงๆให้แบบนี้ชอบไหมคะ ให้แบบนี้ชอบไหมคะถ้าถามตรงๆตอบตรงๆอ่ะ ตอบตรงๆด้วย ชอบไหมคะแบบเนี้ยฮานอย ชอบไหมถ้าไม่ชอบบอกไม่ชอบแม่มันไม่ชอบค่ะมันน้อยเกินไปแม่เอาเยอะๆหน่อยมันจะได้ถูก แม่แบบนี้มันน้อยเกินไปค่ะมันไม่เลิศ ชอบไหมเอาตรงๆใครบอกแม่หนูไม่ชอบค่ะมันหนูอยากให้แม่ให้อีกสัก 4-5 ตัวค่ะหนูชอบค่ะ อ่ะชอบเพราะอะไร มันน้อยใช่ไหมมันฟันมันตัวเดียวเลยไง ถ้าแบบนี้คือชอบเข้าคือเข้าเลยเปี้ยงเลยตัวเดียวเพียวๆเลย บอกแม่ไม่ชอบค่ะให้อีกสักตัวได้ไหม แม่เอาแบบนี้ได้ไหมแม่หนูชอบแบบนี้ค่ะวิ่งลูด1 2 3ฟัน7ฟัน2 3อะไรอย่างเงี้ย แม่หนูชอบแบบนี้ค่ะแม่ฟัน4เจาะ30มันใช่ไหม ฟัน4แต่ไปเจาะ30งงไหมเธอ อ่ะโอเคนะชอบนะ โอเค ให้เท่านี้แหละจบเดี๋ยวจะลองให้ดู ถ้าเข้าคือเน้นๆถ้าเข้าคือกำไรเลยนะ4ค่ะ บอกแม่ เอาให้แบบอื่นได้ไหม ฮานอยฟัน4เจาะ89งงไหมฟัน4แต่เจาะ89เอ้ยงงว่ะ ให้ตามเนื้อเลยนะคะ4ก็คือเราก็จะเจาะหลัก4นะคะ มาเปล่าไม่รู้เดาเอา อ่ะโอเคนะฝากจิ้มลิงก์ไลน์ที่ปักหมุดด้วยนะคะ ไอ้ไม่เอาค่ะลูก ชอบค่ะเจอ่ะน้องๆมันก็โอเคอยู่อ่ะมันก็ถือว่า ถ้าเราเห็นมันถ้ามันมามันก็คือได้ นะคะ น้อยดีชอบพอน้อยดีบางคนจะบอกแม่ไม่ชอบเลยมันน้อยเกินไปหนูอยากได้เยอะๆอยากได้สัก10 หาง ให้แค่นี้แหละพอแล้ว คนให้เขาก็เหนื่อยอ่ะ อ่ะหนูตอบออเดอร์หน่อยลูก อ่ะ ปินค่ะลูกอเน็ตบง เอาไม่แต่ของใครมันค้างวะ บุญสี่ก็ทักไปเลยไม่เหรอ โอเคนะ โอเคค่ะรอลาวค่ะมาไม่ทันหมอค่ะฮะ มาไม่ทันหาหมออ๋ออ่ะเข้าไปรอเลยค่ะ